นุ้ยสุวิมลนะคะ เป็น ซี อี โอ ของแบรนด์มาซาร่าค่ะ ตอนนี้คือเราก็มี product ใหม่ของเราค่ะ เป็นเครื่องดื่มนะคะ ก็มี Energy Drink ค่ะ เราตีตลาดตอนนี้ค่ะ ก็คือมีที่ลาว มีกัมพูชา มีจีน แล้วก็เดือนหน้าค่ะกำลังจะนัดเซ็นสัญญากับอินเดีย
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดตอนนี้ให้รอดูว่าพรีเซนเตอร์ของเราเป็นใครอ่า
ใช่ ปังปังมาก
ปังแน่นอน คนที่เมืองไทยรู้จักนะฮะแล้วก็คนต่างประเทศรู้จัก
ใช่แล้วก็ต่างประเทศรู้จัก
และที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือว่าทางมีเนี่ยทำแคมเปญเขาเรียกว่าอะไรนะแคมเปญแบบว่าช่วยเด็กอะไรเงี้ยที่
ช่วยเหลือ
ที่แบบด้อยโอกาสอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้เด็กแบบว่าเหมือนเราเติมพลังเข้าไปนะฮะเติมพลังให้แบบมันเต็มแล้วทำให้เด็กคนนั้นเนี่ย่ทำพลังตรงนั้นแล้วให้โอกาสเขาให้มันสำเร็จสมบูรณ์ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยฮะแคมเปญเราเริ่มแล้วนะฮะฝากด้วยกันนะครับมี
ใช
Energy Drink นะฮะพลังที่เราเลือกได้ เป็นไงบ้างอันนี้อะไรใช้อะไร
ใช้ oil ครับผมใช้ oil ก็
อ่าออยออยชุดา
ใช่ครับ oil ชุดาครับเอ่อทาแล้วชุ่มชื้นผิวมากครับแล้ว
คอลลาเจนเป็นยังไงบ้างลูก
มาเซล่าอ่ามาเซล่าคอลลาเจนแน่นอนครับผมลองไปทานไปแล้วหนึ่งซองนะครับก็คือทานง่ายนะครับผมคืออร่อยมากด้วย
อืม ก่อนนอนนี่ที่สูตรแม่นะที่แม่กินประจำนั้นก่อนนอนสองซองตื่นเช้ามาสองซองรับรองอาทิตย์หนึ่งจุก
อ่ะฮะอ่ะฮะ อืม
จุกนี่ไม่ใช่เลยนะหิวจุก
ผิวจู
อ๋อเดี๋ยวจุกอ่ะนึกว่าเดี๋ยวจุกอ่ะนึกว่าแบบกินเยอะ
ผิวแบบอิ่มผิวอิ่มนะ
โอ๊ตเนี่ยจะเป็นสายกีฬาครับแม่
อ่า
คือจะเป็นเรื่องของเครื่องดื่ม ที่ว่ามี
อ่า
energy drink ครับ ก็ที่ดื่มไปคือรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าขึ้นมากๆเลย แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเล่นกีฬาเนี่ย แล้วก็เล่นฟิตเนสดีมากๆเลยใช่ไหมครับ อันนี้น้องๆก็พี่ๆก็ดื่มกันมาแล้วนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่เอ่อเป็นเทรนด์อยู่ตอนนี้เลยก็ว่าได้
ค่ะ
ใช่
ครับผม
ใช่เลย
ก็รอเปิดตลาดสิ้นปีนี้ค่ะ เดี๋ยวจะมีมาให้ดื่มกันเยอะๆนะคะ
อ่าทุกคนขอบคุณเร็วคุณนุ้ยเร็วเออโอเคตบมือค่ะตบมือเออ
ค่ะ
Me energy Drink พลังที่เราเลือกได้